แจ้งภรรยาแจ๊สลั่นความจริงคือความจริง ล่าสุดจำเลยโดนคุกตลอดชีวิตแล้วเพจ เฟซบุ๊ก สิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนหรือทนายตั้มได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าจำคุกตลอดชีวิตคนร้ายทุบหัวคนงานบ้านแจ๊สวันนี้ที่ศาลอาญามีนบุรีนัดอ่านคำพิพากษาคดีที่นายเศรษฐวุฒิหรือเบียร์เป็นจำเลยในคดีที่ก่อเหตุฆ่าคนงานบ้านแจ๊สชวนชื่นโดยเอากระถางต้นไม้ทุบหัวจนเสียชีวิตเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสอง โดยศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาจำคุกตลอดชีวิตจำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษหนึ่งในสามเหลือจำคุก สามสิบสาม ปี สี่ เดือนพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุก สอง ปีลดกึ่งหนึ่งเหลือ หนึ่ง ปีรวมจำคุก สามสิบสี่ ปี สี่ เดือนและริบอาวุธปืนโดยทางด้านแจ้งภรรยาของแจ๊สชวนชื่นก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี สั้นๆว่าความจริงก็คือความจริงขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ